วันจันทร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 13:30 น.นายเดชาพฤกษ์พัฒนารักษ์ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ครั้งที่ 2 ประจำปี 2565 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน ผู้อำนวยการกองนิติการ ผู้แทนสำนักงบประมาณ ผู้แทนกรมบัญชีกลาง ผู้แทนกรมส่งเสริมสหกรณ์ ผู้แทนกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง และผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน การประชุมดังกล่าว เพื่ออนุมัติคำขอกู้เงินกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ตามโครงการเงินกู้เพื่อบรรเทาผลกระทบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ของสหกรณ์ออมทรัพย์ไรออนอิเล็กทรอนิกส์จำกัด จำนวน 5 ล้านบาท รับทราบคำสั่งคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน เรื่องการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน สถานะการเงินของกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน รายงานการบริหารสินเชื่อกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประจำเดือนมกราคม 2565 ผลการดำเนินงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 และผลการสำรวจข้อมูลสถานประกอบกิจการต้นสังกัดของสหกรณ์ออมทรัพย์ หรือสหกรณ์เครดิตยูเนียนผู้ใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถามการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน